ความเกลียดความชังความไม่พอใจก็เป็นทุกขเวทนา บ่แม่นว่าเวทนาแต่ปวดขาได อันนั่นก็แม่นอยู่เอิ่นว่าทุกขเวทนาหยาบหยาบภายนอกแต่ตรงนี้เราจะรู้จักเวทนาภายใน อัจฉตังวา เวทนาภายในเวทนาสุเวทนานุปัสสีอัตสตังวาพหิทังวา อัจฉตังภายในพหิทังภายนอกรู้จักเวทนาทั้งภายในภายนอก ตรงนี้จะเป็นผู้ฉลาดมาก เรานั่งอยู่เราเรารักใคร ก็รู้จักมันเราเกลียดน้ำหน้าใครก็รู้จักมันไม่ต้องไปรักไม่ต้องไปเกลียดรู้จักมันอย่างเดียว แล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ไม่ได้มันดับไปเวทนาเกิดขึ้นมาอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไร รู้จักสัญญารู้จักเวทนาต่อมารู้จักวิตก วิตก ภาษาบาลี ภาษาไทยก็เรียกว่าความคิด ความคิดกามวิตก